อ่านะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม แล้วก็มาดูกันอีกเกมครับเอ้ยมาดูมาอยู่กันที่ One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผม แล้วก็วันนี้ครับเราก็จะมา ดูกันครับผมว่า เราเนี่ยจะผ่านไปถึงรอบไหนนะ ซึ่งผมจะไม่ spoil นะครับผมว่า ผมจะผ่านไปถึงรอบไหนได้นะครับ ก็รอบ สิบหก ทีมเราก็ผ่านมาได้นะก็ ไม่ดูแล้วกันครับสำหรับรอบนี้คือมันง่ายเกิน แล้วก็ไปดูกันที่รอบ สามสิบสอง ทีมเลยแล้วกันครับผม เอ่อรอบนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับคนที่มีชื่อว่ายิมมี่นะ ซึ่งคนนี้น่าจะเป็น top เซิร์ฟนะครับผม คือตัวละครเขาโหดมากนะ แล้วก็ตัวละครเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็ใส่ตามะบังนิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะครับผม ไปกันเลย อ่านะครับผมก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ ใครจะได้เปิดก่อนเป็นเขาได้เปิดก่อนนะครับผม โดยหน้ากากหวานบทเพลงแรงบันดาลใจมาครับ ตบไปหนึ่งครั้งครับผม ตบน้อยเกิน แล้วก็ปั่นไปหนึ่งครั้งหกล้านครับ ปั่นปั่นปั่นไปอีกสิบหกล้านครับผม โอ้โห กระบองเหล็กผมลงไปนอนก่อนแล้ว แล้วก็ทัตสึมากิได้เรื่องหินทลายฟ้ามาต่อครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของหมาพ่อบ้านได้แฟดทะลวงต่อมาเลยนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของเกนจิไลนิ่งนะครับผม ซึ่งเขามีแต่ผมไม่มีนะ แล้วก็ปั่นไปที่หกล้านนะครับ แล้วก็ลุกขึ้นมาปั่นครับ ไม่เข้าครับผม ปั่นปั่นไปสิบสองล้าน โอ้โห เบาเกิน แล้วก็ทัดได้เรื่องหินทลายฟ้าตามมาต่อเลยครับ เรื่องหินทลายฟ้าทัตสึมากิอยู่ที่ห้าล้านนะครับ โอ้โห แรงเอาเรื่องเลยนะ ห้าล้านห้าแสนเมื่อกี้ แล้วก็ตกไปที่สามแสนนะได้ห้าล้านนะครับ ลุกขึ้นมาแล้วระเบิดแตกครับ แล้วก็เป็นปู่บอมเขาได้สวนคืนมาครับผมนี่ครับ แล้วก็ทัดเลือดเลือดเลือดเด้งนะครับผม แล้วก็เป็นทางด้านของหมาเขาได้ ตบมาครับผม ฟัน เอ่อ อะไรนะ มันชื่อว่าอะไรนะ ไม่ได้คลิปนานแล้วครับ นี่เกจิไลนิ่งครับผม ระเบิดมาครับ แล้วก็กระบองเหล็กของเราครับผม ทัตสึมากิแบบนี้ลมป่าทัตสึมากิไปครับ แล้วก็เรื่องหินทลายฟ้าจากทัตสึมากิครับ โอ้ ทัตสึมากิเยอะเกิน นี่ครับผมติดไปสามตัวเหมือนเดิม แล้วก็กระบองเหล็กครับ ลมป่าทัตสึมากิครับผม วายุข้างครับ ไปครับจังหวะนี้ ถ้าผมยังไม่ตายนะ แล้วก็เจนอตตีธรรมดาอีกแล้ว แล้วลุกขึ้นมาแล้วก็ยิงไปหนึ่งครั้งครับ แล้วปู่บอมตีธรรมดาครับ แล้วก็เขาก็ตีธรรมดาคืนมานะ โอ้เขาอันตีนะครับผม อยู่ที่หนึ่งล้านเก้านะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของแฟตทะลวงจากหมาเฝ้าบ้านนะครับ จังหวะนี้ แล้วก็จะเป็นทางด้านของกระบองเราใส่ขึ้นไปสี่ล้านครับ แล้วก็ตามอีกสิบสองล้านครับผม แล้วก็ทัตสึมากิได้เล่นหินทลายฟ้านะแบบนี้ แล้วก็โล่แตกไปครับหรือเปล่าวะ ลงไปนอนครับสำหรับทางด้านของ กระบองเหล็กเขาแล้วเบอร์เปิดปืนจากกลจากจีนอสไปครับแบบนี้ แล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งครั้งครับซอมบี้แมนแล้วก็ติดไม่ย่อท้อไปครับสำหรับหมาฝั่งเขานะ แล้วก็หมาเขาได้ตายไปครับ แล้วก็ลุกขึ้นมาปั่นหนึ่งครั้งแล้วก็ลงไปนอนครับสำหรับทีมเราแล้วก็ปั่นคืนไปครับ เราเขาลุกขึ้นมาแล้วก็ปั่นเราครับตายไปอีกหนึ่งตัว แล้วก็ทัตสึมากิได้เล่นหินทลายฟ้าขึ้นไปครับ แล้วก็ระเบิดยังไม่ตายนะ แล้วก็ปั่นไปหนึ่งครั้งสามล้านครับปั่นปั่นปั่นไปอีกสิบเอ็ดล้านนะครับผม ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็สะบั้นแค้นคืนไปครับแบมครับผม แล้วก็เข้าสู่ turn ที่ห้าแล้วโอ้โห ปั่นไปหนึ่งครั้งยังไม่ตายเยอะ แล้วก็ปั่นคืนมาครับ แล้วก็ทัตสึมากิได้เรื่องหินทลายฟ้าคืนไปบ้างนะ โล่ยังไม่แตกเช่นเคยครับผม แล้วก็ได้ปั่นนะ ปั่นไปหนึ่งครั้งครับสามล้านเก้าปั่นปั่นปั่นไปหกล้านทัตสึมากิเราตายนะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ปั่นนะครับเรียบร้อยครับผมก็ สามารถเอาชนะรอบนี้ไปได้นะครับผมสำหรับ ทีมของผมนะเราก็ไปดูรอบต่อไปกันเลย เอาละครับแล้วก็ไปดูกันที่รอบต่อไปกันนะครับผมก็จะเป็นรอบ สิบหกทีมสุดท้ายครับผมสิบหกคนสุดท้ายก็จะเจอกับโทนี่อาร์ครับ ก็รู้ๆกันอยู่ครับว่าคนนี้กันโหดขนาดไหนถ้ายังไงก็ไปดูกันเลย เอาละครับผมก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผม ก็จะเป็นโทนี่อาร์ครับได้เปิดก่อนอยู่แล้วก็ โทนี่อาร์ประมาณนี้หรือเปล่านะสำหรับชื่อชื่อของเขานะ แล้วก็ติดบทขยี้ไปสองตัวครับแล้วก็แฟดทะลวงอย่างหมาเฝ้าบ้านตามมาต่อเลยนะ แล้วก็เป็นทางด้านของจักรพรรดิของเราครับผม บัฟกระหน่ำไปหน่อยละกันครับแล้วก็โดนเสียบขึ้นมา แล้วก็โดนทัตสึมากิของเขาเลื่อนเห็นทลายฟ้านะ แล้วก็กระบองเหล็กของผมครับ จะได้ปั่นบ้างนะครับ ปั่นไปหนึ่งครั้งครับสองล้านแปดโอ้โห ปั่นปั่นไปครับผมอยู่ที่แปดล้านหกนะคือมันเบาจังครับ น่าจะเป็น passive ของทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนนะ แล้วก็เขาปั่นมาอยู่ที่ห้าล้านกับสิบล้านนะครับ เกือบสิบเอ็ดล้านนะกับครั้งที่สองนะ แล้วก็ทัดผมไม่มี skill เล่นครับผม แล้วก็โดนเสียไปครับลุกขึ้นมาระเบิดไม่มีใครตายครับก็ตบไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ปู่บอมจะโดน transform silver ไปครับจังหวะนี้เก้าแสนนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของโจมตีคลื่นแสงจากแฟลชประกายแสงไปครับจังหวะนี้ แต่ไม่ตายนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของแฟลชทะลวงจากหมาเฝ้าบ้านครับ แล้วก็เป็นทัตสึมากิได้เลื่อนหินทลายฟ้าบ้างนะ เลื่อนทลายฟ้าให้ทัตสึมากิครับ แล้วก็เป็นกระบองของเราครับ กระบองได้ปั่นนะครับปั่นหนึ่งครั้งตายหรือเปล่าเรียบร้อยนะแล้วก็ปั่นไปอีกสองสามครั้งครับแล้วก็โดนเสียบคืนครับ แล้วก็ตบคืนมาครับผมไม่ได้อันตินะ แล้วก็ตบคืนครับ ทัดผมก็ไม่ได้เล่นอีกแล้ว ตบธรรมดาแล้วกัน แล้วก็ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ลงไปนอนเพื่ออะไรครับเนี่ย แล้วก็ตบคืนไปครับ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านเขาได้แฟดทะลวงนะแฟดทะลวงจากหมาเฝ้าบ้านไปครับจังหวะนี้ แล้วก็ทัดซึมากิเลื่อนหินทลายฟ้าตามมาต่อนะ แล้วก็เกือบไปครับผม แล้วก็กระบองเหล็กครับจังหวะนี้ ได้ปั่นครับผม วายุคลั่งพัดซึมากิครับไปครับผมเราลุกขึ้นมาแล้วก็ปั่นไปหนึ่งครั้งไม่ใช่อันติแบบสามดาวด้วยนะ แล้วก็ปั่นไปครับ ก็ปั่นปั่นปั่นนะครับผมแต่ตายครับผม ไม่ใช่สามดาวก็ตายได้ครับ แล้วก็ทัดผมเรียบร้อยนะลงไปนอนครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของหมาเฝ้าบ้านของเขาครับได้แฟลตทะลวงมานะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของทัตสึมากิของเขาครับได้เรื่องเห็นทลายฟ้าตามมาต่อเลยนะ แล้วก็จะเป็นกระบองเหล็กของเราครับได้สวนได้สวนหรือเปล่าแบบนี้ปั่นคืนไปครับผมอยู่ที่สิบล้าน ทัดของเขาตายไปนะ แล้วก็โดนตบไปครับ แล้วก็ลงไปนอนครับผมสำหรับทางด้านของซอมบี้แมนนะ แล้วก็โดนตบไปครับผมจังหวะนี้ แล้วก็นี่ครับผมกระบองเหล็กของเราแล้วปั่นนะ ปั่นหนึ่งปั่นสองปั่นสามครับผมแต่ไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่ เขาปั่นคืนมาครับผมสามต่อหนึ่งแบบนี้ไหวหรือเปล่า สี่ล้านสองครั้งติดแล้วก็ปั่นคืนไปที่เก้าล้านเจ็ด แล้วเขาก็ตบมาครับ แล้วก็แฟตทะลวงจากหมาเฝ้าบ้านนะ ไม่มีอะไรครับ แล้วก็ฝั่งของเราเอาคืนไปบ้างครับสี่ล้านแล้วก็ปั่นไปครับอยู่ที่ห้าล้านหกนะ แล้วก็โดนปั่นคืนครับ แล้วก็ปั่นมาจังหวะนี้ไม่ตายนะคือเราตายไปแล้วแต่เรายังไม่ตายครับผมเขาตายแทนเลยครับแบบนี้ ก็จะเรียบร้อยครับผมก็จะเป็นผมนะที่สามารถเอาชนะไปรอบนี้ได้อีกหนึ่งครั้งเลยละกันแบบ แนวเก้าสิบชีวิตเลยละกันครับผม แล้วก็มาดูกันที่ รอบชิงครับผมเอ้ยไม่ใช่ เรียกว่ารอบแปดทีมสุดท้ายละกันครับคือ เราจะเจอกับคนนี้ครับผม F I F L I I I ครับผมก็ มันอ่านว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ตัวละครเขาจะเป็นประมาณนี้ เราก็เข้าไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง หาแล้วผมก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผม ก็จะเป็นทางด้านของ หน้ากากหวานนะจังหวะนี้ บทเพลงแรงบันดาลใจจากหน้ากากหวานตบไปหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของกระบองเหล็กสุดโหดของเขาเก้าล้านกับสี่ล้านลงไปนอนสามตัว โอ้ my god แล้วก็ตามมาต่ออยู่ที่หนึ่งล้านสี่ครับผมโล่แทงท็อปมังสวิรัติแตกเรียบร้อย แล้วก็ ทางด้านของนี่ครับกระบองเหล็กของเราได้สวนคืนครับแต่ไม่เป็นไรเลย แล้วก็สวนคืนมาบ้างครับสำหรับทางด้านของหมาเฝ้าบ้านเขานะ แล้วก็ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาลูกระเบิดเฉยๆนะครับผม แล้วก็ตบไปหนึ่งครั้งครับสำหรับปู่บอม แล้วก็โดนปู่บอมก็ตบคืนมาบ้างครับ แล้วก็ Transform Silver จะได้สวนนะจังหวะนี้ Transform Silver ห้าล้านครับผม เกือบแตก ติดไม่ย่อท้อไปนะ แล้วก็นะของบทเพลงแรมได้จากหน้ากากหวานนะครับ ตบไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของนี่ครับกระบองเหล็กเขาโหดมากครับตบไปครับผมคือ ไปหวันได้เลยครับนี่ครับผม ไปได้ครับผมแต่ผมยังไม่ไปครับผมสิบเอ็ดล้านเมื่อกี้ แล้วก็โดนมาครับยังติดโล่อยู่นะ แล้วก็เราจะได้สวนครับ ฟาดไปที่หมาครับแล้วก็ปั่นปั่นปั่นแล้วก็ติดไม่ย่อท้อครับผมพันโล มันไม่แตก แล้วก็เป็นทางด้านของนี่ครับใส่ไปครับสำหรับหมาเฝ้าบ้านนะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ลงไปนอนครับสำหรับแฟตเอ้ยไม่ใช่นะสำหรับทางด้านของกระบอกมันชื่อว่าอะไรนะซอมบี้แมนครับ แล้วก็หกล้านห้าครับจังหวะนี้ ลุกขึ้นมาแล้วจะได้ปั่นหรือเปล่า ก็ปั่นไปสามครั้งครับ ยังไม่แตก แล้วก็ปั่นไปอีกหนึ่งครั้งครับใส่ทางด้านของปู่บอมแล้วก็ตามมาต่อครับผมคือตายไปอีกหนึ่งตัว แล้วก็โดนปั่นมาครับตายหรือเปล่ายังไม่ตายครับแล้วก็ปั่นไปอีกหนึ่งครั้งยังไม่ตายครับผม ลุกขึ้นมาจังหวะนี้แล้วก็ปั่นคืนไปครับ ซอมบี้แมนยังไม่ได้เล่นเลย แล้วก็จะโดน Transform Silver ฮะจังหวะนี้ Transform Silver ไปครับอยู่ที่หกล้านห้าโอ้โหเสียงจะหมดอยู่แล้ว ทำไมเขาพากแบบนี้คือใครพากได้ไงครับแบบนี้ เสียงผมจะหมดอยู่แล้วแล้วก็ปั่นคืนไปครับสองต่อสองแต่โดนปั่นแบบนี้เรียบร้อยครับผมก็ แพ้ไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของคนคนนี้ครับที่สามารถ ผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วเราก็ตกรอบแปดทีมครับผม เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ตอนนี้เสียงแหบมากๆเลยครับผม ก็ฝากดูคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปจ้าไปจ้าไปครับผมบายแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าบายฮะ